ไก่ เอสซี ขอตัวนี้ขอให้พี่ทุกท่านมีความสุขมากครับบ๊ายบายเฮงๆครับ
ใช่อันนี้เท่าไหร่อะพี่
อะไรอ่ะ แล้วในไลน์ทำไมไม่ซื้ออ่ะ
ในไลฟ์มันอันนั้นอะพี่
โอ้เนี่ยเราแม่งออกหลังกล้องอย่างเดียวเลย
ขอแบ่งขอแบ่ง
ไหนจะเอาอะไรมั่งหยิบ
นี่สององค์ครับสององค์กรเอกราชเอกราชบนตีบนนี้เฉย
เอกราชตีไว้ยี่สิบสองอ่ะยี่สิบสองแล้วก็อันนี้ตีไว้ตอนแรกยี่สิบห้ายี่สิบสอง เอาคู่นี้เอาสามสิบแปดแล้วกัน ในร้านกูขายอยู่สี่พันฝ่า อันนี้ละสองพันกว่าบาทแล้วก็อันนี้สองพันกว่า
คุณนี้สามสี่ได้ไหมพี่ไก่
สามสี่อะไรวะสามสี่ตกเท่าไหร่องค์ละสิบเจ็ด
ใช่ครับ
โอ้โห ถูกไป
เท่าไหร่อะพี่
เอาสามสิบหกแล้วกันตกลงละสิบแปด ตอนนี้ขายได้เกินแล้วยี่สิบกว่าแล้ว
โอเคครับโอเคได้ได้
ไป
โอนให้พี่โอนให้
โอ้โหยิ้มเลยให้ไว้โน่นไปโอนตังทำไมไม่ซื้อในไลน์ถามจริง
ขอแบ่งพี่ในไลฟ์อันนั้นนะพี่เดี๋ยวคนอื่น
ทำไมในไลน์เป็นอะไร
ให้
ราคามันก็ไม่ได้แพงเอาแย่ลูกค้าเออนี่
แย่งคนอื่นไง ให้ให้ลูกค้าปิดใช่ให้ลูกค้าปิด
มึงนี่แม่งคิดดีว่ะ
ครับพี่นะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งไปโอนตัง
ขอครับพี่
เรามาทำงานเลยเราไปเก็บของแค่นี้แหละ